กระบี่ไร้เทียมทาน อึ้งเอ็งประพันธ์ นนพรัตน์เรียบเรียง เกริ่นนำ ใบไม้แดงปลิวปลายในลมประจิม ชิวเทียนฤดูใบไม้ร่วงเข้มข้นมาแล้ว บนหินใหญ่กลางชลธารเชี่ยวกรากที่อยู่ใต้ธารน้ำตกข้างริมป่าปังแดงปรากฏคนชุดขาวผู้หนึ่งยืนหยัดดุจกระเรียนเดียวดาย ชุดขาวราวหิมะผมเผ้าคนผู้นี้พลัดพลิ้วในลมประจิมดุจหิมะขาว มันผมขาวทั่วศีรษะขนคิ้วก็ขาวโพลนทุกเส้น แต่ใบหน้าปราศจากรอยย่นแม้สักเส้นเดียวคำนวณไม่ออกว่ามีอายุมากน้อยเท่าใด โหนกแก้มสูงนูนเขาหน้าซูบเรียวแฝงแววยะเยียบอำมหิตผิวกายซีดขาวราวปลาตายกระทั่งริมฝีปากก็ไม่นอกกฎเกณฑ์คล้ายผนึกด้วยน้ำแข็งปรากฏเป็นสีขาวตะกั่วอันลี้ลับชนิดหนึ่ง ส่วนสัตว์ที่ลี้ลับที่สุดยังคงเป็นดวงตา ดวงตาคู่นั้นแคบและเรียวยาวกลับเป็นตาขาวทั้งหมดคล้ายหินผาน้ำแข็งผนึกตัวก็มิปาน มือซ้ายของมันกระชับกระบี่ยาวที่ยาวสมชื่อ มีความยาวเจ็ดเชี้ยเล่มหนึ่ง ตามหลักการบูยาวหนึ่งนิ้วเข้มแข็งหนึ่งส่วนแต่กระบี่ยาวถึงเจ็ดเชี้ยกระทั่งชักออกจากฝักยังเป็นปัญหา คนผู้นี้ใช้กระบี่ที่ยาวปานนี้ หากไม่ใช่แซงแกล้งเป็นขู่ขวัญยามชักกระบี่เป็นต้องรวดเร็วดุจสายฟ้า เพลงกระบี่ก็เป็นแนวทางเอกเทศผิดธรรมดา ชลธารเชี่ยวกราดกระแทกกระทันหินใหญ่ สะเก็ดน้ำกระเซ็นซ่านลมประจิมกระโชกแรง กระทั่งใบปังบนเขาก็พัดพลิ้วลงมาดุจฝนโลหิต ชายเสื้อพัดกระพือผมยาวสยายปลิวไสว ทุกสรรพสิ่งในแผ่นฟ้าแผ่นดินล้วนอยู่ในภาวะเคลื่อนไหว มีแต่คนชุดขาว นิ่งไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยคล้ายละลายเป็นเนื้อเดียวกับหินผา ดูแต่ไกลคล้ายหมอกควันกลุ่มหนึ่ง เป็นหมอกควันที่สงบนิ่ง ดวงตามันเบิกโปนตลอดเวลาแก้วตาที่คล้ายหินผาน้ำแข็งปราศจากกลิ่นอายมีชีวิตปราศจากประกายแม้แต่น้อย ทันใด ดวงตามันสาดประกายกราดเกรี้ยวดุจสายฟ้าฟาด ประกายตาพอวูบขึ้นร่างคนชุดขาวก็เคลื่อนไหว เสียงแหวกฝ่าอากาศปานฉีกแพรพอดังคนก็พุ่งวาบออกไปดุจประกายไฟ ฝักกระบี่ที่ยาวเจ็ดเชี้ยฝักนั้นหดสั้นลงสามเชี้ยในบัดดล ฝักกระบี่ไม่ได้หักเพียงแต่จมลึกไปในเนื้อหินสามเชี้ยพร้อมกันนั้นคนชุดขาวโผพุ่งขึ้นกลางอากาศชักกระบี่จากฝัก พริบตานั้นคนและกระบี่ผนึกเป็นรุ้งเหินสายหนึ่ง สาดพุ่งใส่ใบไม้แดงที่ปลิวปลายในลมประจิมซึ่งอยู่ห่างไปสามวาใบหนึ่ง กระบี่ยาวเจ็ดเฉียระยะห่างสามวา เพียงวูบเดียวก็บรรลุถึง ปลายกระบี่แทงทะลุหว่างกลางใบไม้แดงนั้นร้อยติดกับตัวกระบี่ ใบไม้แดงนั้นเพียงเป็นใบไม้ธรรมดา กระบี่ที่เร่งร้อนรวดเร็วปานนี้ใบไม้นี้กลับไม่ถูกกระแสกระบี่กระแทกปลิวกระเด็น นั่นมีคำอธิบายเพียงหนึ่งเดียว กระบี่นี้รวดเร็วเกินไปจริงๆดังนั้นก่อนที่ใบไม้แดงจะถูกกระแสกระบี่กระแทกปลิวกระเด็นก็ถูกปลายกระบี่แทงใส่ทะลุร้อยติดกับกระบี่ กระบี่แทงลึกเข้าไปสามเฉียพลันถอนดึงออกมาพริบตาที่คมกระบี่หลุดพ้นจากใบไม้ร่างคนชุดขาวก็พุ่งถอยกลับมาเหนือชลธารเชี่ยวกรากทิ้งตัวลงไป สองเท้าคนชุดขาวยังคงยืนหยัดบนก้อนหินที่เดิม มือขวายังเกาะกุมบนด้ามกระบี่แต่กระบี่กลับคืนฝักแล้ว ประกายตาอันเกรี้ยวกราดของมันก็สลายคลายยืนแน่วนิ่งดังเดิมคล้ายไม่เกิดเรื่องใดมาก่อน ลมยังกระโชกแรงใบไม้แดงใบนั้นยังพัดพลิ้วในแรงลม ยามนั้นพลันบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งลอยล่องมาตามลมว่า ผ่านไปสามเดือนคิดไม่ถึงเพลงกระบี่ของสี่ตีน้องที่สี่กลับรุดหน้าป่านนี้ ซุ้มเสียงอย่าเยือกเยียบคล้ายอยู่ที่ไกลโพ้นและคล้ายใกล้เพียงแค่เอื้อม พอขาดคำปรากฏคนผู้หนึ่งผิวผ่านยอดไม้ดุจสายลมทิ้งตัวลงที่ริมฝั่งชลธารเชี่ยวกราก รูปกายแผ่วพลิ้วราวใบไม้ร่วงก็มิป่าน ผู้มาร่างผอมสูงสวมใส่ชุดเทาดูไปคล้ายไม้รวกครึ่งท่อน ร่างมันยังไม่ตกถึงพื้นมือขวาที่ซูบกรังดุจขานกพลันยื่นปราดออกก็คีบคว้าใบไม้แดงใบนั้นอยู่ในซอกนิ้วชี้และนิ้วกลาง ใบไม้แดงใบนั้นกลับไม่ได้ถูกท่าร่างมันกระโชกพัดปลิว ร่างพอสัมผัสพื้นก็ปราศจากซุ้มเสียงใด คล้ายปุยนุ่นตกลงบนพื้นอย่างเงียบงัน ก่อนที่จะถึงพื้นกล้ามเนื้อทุกสัดส่วนบนร่างมันคล้ายเคลื่อนไหว จวบจนตกถึงพื้นอิริยาบถเคลื่อนไหวค่อยสงบลง ผู้มาดูไปอายุมากแล้วรอยย่นเกลื่อนกลาดทั่วใบหน้าผมเผ้าหนวดเคราสีเทาซีดหรอมแหรมสามารถนับเส้นได้ คนชุดขาวมองดูมันตกถึงพื้นค่อยกล่าวประโยคหนึ่ง วิชาตัวเบาของตัวกอพี่ใหญ่ใหญ่ไม่ใช่เช่นเดียวกัน คนชุดเทายิ้มเล็กน้อยตวัดมือวูบใบไม้แดงนั้นก็พุ่งออกจากซอกนิ้วพัดพลิ้วอยู่กลางอากาศทันใด ประกายเย็นเยียบหลายสิบจุดวูบขึ้นใบไม้แดงที่เพิ่งพัดพลิ้วพลันตกลงตกลงบนหินใหญ่ข้างเคียงก้อนหนึ่ง บนใบไม้กับปักตรึงด้วยเข็มเหล็กกล้าสีครามเล็กละเอียดดุจขนวัวจำนวนสี่สิบเก้าเล่ม พร้อมกันนั้นสตรีเลอโฉมนางหนึ่งเดินออกจากในป่าปังแดง ชุดลายที่สวมใส่สะท้อนแสงสีแพรวพราย นางดูไปคล้ายมีอายุไม่น้อยแล้วแต่ก็คล้ายไม่มาก ส่วนสูงปานกลางรูปกายงามรัดรึงหางตาทอดเสน่ห์ยั่วยวน นางเดินไม่เร็วเท่าใดแต่เอวบิดส่ายอย่างรุนแรงเอวอ่อนแอนคล้ายกับจะหักลงทุกเมื่อ แต่ต่อให้นางบิดส่ายอย่างไรยังคงไม่หักลงมา นี่คือท่าเท้าพับเอวผมที่นางเกล้าก็เป็นมวยผมทรงสูงมือขวานางกำลังตกแต่งผมนุ่มสลวยที่ถูกลมแรงพัดยุ่งเหยิง มือเรียวงามขาวผ่องเป็นยองใย ยั่วยวนใจดุจเดียวกับรูปเขาเรือนร่างของนาง หากไม่ใช่เห็นกับตาผู้ใดเชื่อว่าเข็มพิษกล้าขวัญพรากวิญญาณพอสะกิดโลหิตก็ปลิดหัวใจที่ปักบนใบไม้แดงทั้งสี่สิบเก้าเล่มกลับซัดออกจากมือข้างนี้ พอตวัดมือเข็มพิษก็ซัดพุ่งออกดุจห่าฝนเร่งร้อนรุนแรงปานยิงออกจากกระบอกขดลวด วิชาซัดอาวุธลับนี้สูงส่งยอดเยี่ยมดุจเดียวกับตัวอาวุธลับ คนชุดเทาเพ่งตามองใบไม้ร่วงใบนั้นพลันทอดถอนใจกล่าวว่า น่าเสียดาย สตรีนางนั้นกระพริบตาถามอย่างยิ้มแย้มซุ้มเสียงของนางยั่วยวนชวนลุ่มหลงดุจเดียวกับรูปกายของนาง น่าเสียดายอันใด เข็มเหล็กกล้าทั้งสี่สิบเก้าเล่มล้วนซัดพุ่งใส่ใบไม้ที่พัดพลิ้วไม่มีเล่มใดพลาดเป้า วิชาอาวุธลับนี้มิว่าผู้ใดก็มิอาจไม่ยอมรับว่าเป็นวิชาอาวุธลับชั้นที่หนึ่ง แต่เพียงเป็นชั้นที่หนึ่งเท่านั้นยังห่างจากระดับสุดยอดอีกช่วงหนึ่ง ต้องเพิ่มเติมอะไร คนชุดเทากล่าวว่า ความพลิกแพลงเข็มเหล็กกล้าสี่สิบเก้าเล่มอย่างน้อยต้องแฝงเคล็ดความพลิกแพลงเจ็ดประการ เคล็ดความพลิกแพลงเจ็ดประการใช่มากเกินไปหรือไม่ คนชุดเทากล่าวว่าไม่มาก เลื่อนสายตาจากใบไม้ร่วงจ้องจับใบหน้าสตรีนางนั้นกล่าวว่า ก่อนที่อาวุธลับของท่านจะซัดถึงถ้าร่างของเราอย่างน้อยสามารถเปลี่ยนแปลงห้าประการ แม้สู้วิชาตัวเบาทุยหุนจงทะยานบันไดเมฆของสำนักบูตึงไม่ได้แต่ก็สามารถถลันหลบอาวุธลับที่ท่านซัดพุ่งมาจู่โจมตอบโต้ปลิดชีวิตท่าน ดีที่ยอดคนที่มีวิชาตัวเบาสูงส่งเช่นตัวกอมีไม่มากนัก เท่าที่เราทราบวิชาตัวเบาทะยานบันไดเมฆของบูตึงสาบสูญจากการถ่ายทอดแล้ว คนชุดเทาตาคมวาวราวนกแร้งกล่าวว่า เท่าที่เราทราบยังไม่ อย่างน้อยเราพบเห็นศิษย์สำนักบูตึงที่แตกฉานตัวเบาทะยานบันไดเมฆคนหนึ่ง หรือเป็นบูตึงเชี่ยงแชนั้น เขียวจีรังแผลงเป็นอมตะ คือเจ้าสำนักบูตึงแชสงสนเขียวนั้นจริง ตัวเบาทะยานบันไดเมฆเป็นหนึ่งในเจ็ดสุดยอดของสำนักบูตึงไหนเลยสาบสูญจากการถ่ายทอดโดยง่ายดาย สตรีนางนั้นถามว่า ฟังว่าวิชามือเดียวเจ็ดอาวุธลับก็จัดอยู่ในเจ็ดสุดยอดวิชา ใช่ เปรียบกับวิชามวยเทียนฮวยโห บุปผาพิรุณเต็มฟ้าของเราเป็นอย่างไร คนชุดเทาย้อนถามว่า ท่านใช่สามารถซัดอาวุธลับที่มีลักษณะผิดแผกน้ำหนักแตกต่างคราเดียวเจ็ดชนิดด้วยมือข้างเดียว ให้อาวุธลับทั้งเจ็ดชนิดล้วนซัดต้องเป้าหมายด้วยหรือไม่ วิชามือเดียวเจ็ดอาวุธลับเป็นวิชาอาวุธลับเช่นนี้ คนชุดเทาผงกศีรษะอย่างเงียบงัน สตรีนางนั้นนิ่งเงียบงันไป กระทั่งรอยยิ้มวูบเดียวก็ไม่มี คนชุดขาวบนก้อนหินกลางชลธารเชี่ยวกราก ตาสาดประกายเย็นยะเยียบดุจสายฟ้าพลันถามว่า เลียงงี้เกี่ยมหวบเพลงกระบี่สองสันฐานของบูตึงใช่รวดเร็วแม่นยำดุจเดียวกับกระบี่ของเราเมื่อครู่หรือไม่ รวดเร็วแม่นยำกว่ามากนัก คนชุดขาวแค่นหัวร่อกล่าวว่าที่ตัวกอกล่าวล้วนเป็นความสัตย์ คนชุดเทาไม่ตอบคำเพียงแต่ยิ้ม สีหน้าคนชุดขาวเผือดขาวกว่าเดิม ขณะนั้นเองในป่าปังแดงบังเกิดซุ้มเสียงอีกเสียงหนึ่งดังว่า เพียงไม่ทราบใครซัวกอดาบเบิกภูผาของบูตึงมีอานุภาพดุจเดียวกับพุยลุงต่อดาบอัศนีบาทของเราหรือไม่ เสียงขาดคำคนปรากฏชายฉกรรจ์ชุดแดงเครารกครึ้มผู้หนึ่งก้าวยาวๆออกจากในป่าปังแดง ชายฉกรรจ์รูปกายกำยำสูงใหญ่คล้ายเจดีย์เหล็กครึ่งท่อนเปลือยร่างซีกขวาถือดาบยาวฟันมาเล่มหนึ่งปล่อยห้อยลง ประกายเย็นเยียบวูบขึ้นดาบยาวฟันลงอย่างเร่งร้อนในเสียงดังปานฟ้าร้องพอดีฟันถูกใบไม้แดงที่ถูกกระบี่แทงทะลุและปักเต็มไปด้วยเข็มพิษบนก้อนหินใบนั้น ใบไม้แดงก็ถูกกระแสดาบกระโชกปลิวขึ้นถูกฟันแยกเป็นสองเสี่ยงใต้คมดาบ หินใหญ่ก้อนนั้นก็ถูกผ่าแยกเป็นสองส่วนโดยพร้อมเพรียง ชายฉกรรจ์ชุดแดงส่งเสียงคำรามวกดาบชี้ขึ้นฟ้าเสียงคำรามของมันก็ดังปานฟ้าร้องข่มขวัญสั่นวิญญาณของผู้คน คนชุดเทาชมเชยว่า ดาบที่ดี ชายฉกรรจ์ชุดแดงตะเบงเสียงหัวร่อออกมา คนชุดเทากล่าวสืบต่อ ตัวกอเพียงหวังศัตรูทุกคนที่ท่านต้องการฆ่าล้วนเป็นเช่นหินใหญ่ก้อนนี้ หมายความอย่างไร ล้วนยืนกับที่รอให้ท่านฟันดาบลง ชายฉกรรจ์ชุดแดงแยกเขี้ยวคำรามพลันหมุนตัวฟันใส่คนชุดเทาติดต่อกันสิบสามดาบ คนชุดเทาคล้ายไม่รู้สึกตัวแต่ดาบพอบรรลุถึงร่างสู้ผอมก็ลอยพลิ้วขึ้นถลันหลบติดต่อกันสิบสามดาบ พลิ้ววูบเดียวไปไกลสามวาทิ้งตัวลงบนหินใหญ่กลางชลธารเชี่ยวกรากอีกก้อนหนึ่ง ชายฉกรรจ์ชุดแดงไม่ได้ตะลุยไล่วกมือกลับมาเสียงฉึกเมื่อปักดาบกับพื้นดิน สิบแปดปีแล้ว คนชุดเทาแหงนหน้าทอดถอนใจยาวพริบตานี้มันคล้ายชราภาพมากนัก สตรีเสื้อลายซักถามว่า ระดับฝีมือของพวกเราเปรียบกับสิบแปดปีก่อนเป็นอย่างไร ดีขึ้นมากนักแต่ยังห่างจากเป้าหมายที่เราหวังไว้ช่วงหนึ่ง สมมติซามวยน้องสาวที่สามท่าน คนชุดเทากวาดตาไปยังนางกล่าวสืบต่อ ท่านยังไม่มีความมั่นใจปลดเปลื้องเสื้อลายที่สวมใส่ลงมา สตรีนางนั้นยิ้มตอบยิ้มอย่างเต็มฝืนอยู่บ้างบ่ายเบี่ยงว่า เราความจริงนิยมสวมใส่อาภรณ์ที่สวยงามอยู่แล้ว ชายฉกรรจ์ชุดแดงกล่าวเสริมว่า ตัวกออย่าลืมว่าซามวยเป็นสตรีการรักสวยรักงามเป็นอุปนิสัยของสตรี คนชุดเทากล่าวว่า มีหนำซ้ำเสื้อลายแสงสีแพรวพราวคู่ต่อสู้พอเห็นถึงกับตาลายละลาน พอดีเป็นโอกาสซัดอาวุธลับแต่ก็เท่ากับเตือนสติให้ศัตรูระวังอาวุธลับ กวาดตามองตลบหนึ่งกล่าวสืบต่อ หลายปีมานี้เราทราบว่าทั้งหมดบากบั่นลำเค็ญยิ่ง ทอดตาทั่วยุทธจักรเชื่อว่าน้อยคนที่รับมือพวกเราได้ ชายฉกรรจ์ชุดแดงยืดอกร้องว่า อย่างนั้นจะรออะไร คนชุดเทายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ครั้งนี้หากประสบความล้มเหลวอีกเกรงว่าไม่มีโอกาสอีกแล้ว เรามีคำพูดประโยคหนึ่งคล้ายกระดูกติดคอไม่คายออกมาไม่สบายใจ อย่างนั้นคายออกมาเถอะ รอยยิ้มของคนชุดเทาเปลี่ยนเป็นขมขื่นกล่าวว่า ด้วยพลังฝีมือพวกเรา ยังไม่เพียงพอกับการพิชิตแผ่นดินโดยไร้ผู้เทียมทาน พวกเราแสดงว่าทุ่มเทอย่างสุดความสามารถแล้วแต่ต่อให้ฝึกต่อไปก็ไม่มีระดับรุดหน้าอันใด ชายฉกรรจ์ชุดแดงถามว่า อย่างนั้นเจตนาของตัวกอคือ อาจบางทีพวกเราสมควรฝึกวิชาฝีมือของผู้อื่นบ้าง คนชุดขาวนั้นน้อยครั้งจะเอ่ยปากยามนี้พลันกล่าวว่า เจ็ดสุดยอดวิชาของบูตึงใช่เหมาะสมกับพวกเราหรือไม่ คนชุดเทาผงกศีรษะรับ สตรีเสื้อลายยิ้มอีกครากล่าวว่า น่าเสียดายที่พวกเราอายุมากแล้วมิหนำซ้ำต่อให้พวกเรามีความจริงใจปวารณาตัวเข้าสังกัดบูตึงผู้อื่นก็ไม่อนุญาตเด็ดขาด ชายฉกรรจ์ชุดแดงถามอย่างร้อนรุ่ม อย่างนั้นควรทำอย่างไร คนชุดขาวกล่าวว่า ตัวกอเมื่อกล่าวเช่นนี้คงนึกหาวิธีที่ดีที่สุดได้แล้ว คนชุดเทาผงกศีรษะกล่าวว่า วิธีนี้มิใช่เรานึกออก การก่อนมีคนใช้มาแล้ว พริบตานั้นอีกสามคนคล้ายนึกได้อันใดล้วนมีสีหน้าหวั่นไหว คนชุดขาวพลันถามว่า ในพวกเราผู้ใดเหมาะสมกับงานครั้งนี้ คนชุดเทากวาดตาอีกครากล่าวว่า ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เหมาะสมพวกเราอายุมากเกินไปจริงๆมีหนำซ้ำด้วยศักดิ์ศรีของพวกเราต่างไม่ยอมลดตัวลงไปทำงานเช่นนี้ คนชุดขาวเลิกคิ้วขาวกล่าวอย่างได้คิดว่า หรือตัวกอคิดมอบหมายให้มัน คนชุดเทายิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านเห็นว่ามันมิใช่บุคคลที่เหมาะสมที่สุดตรงตามเป้าหมายที่สุดหรือไม่ คนชุดขาวผงกศีรษะรับ สตรีเสื้อลายชม้ายชายตาหยาดเยิ้มหัวรอกคิกคักเสียงเจ้ยแจ้วกล่าวว่า มันเป็นเด็กที่ชาญฉลาดอย่างยิ่งจริงๆชายฉกรรจ์ชุดแดงถึงกับยอมรับว่าอย่างน้อยยังชาญฉลาดกว่าเราอีก คนชุดเทากล่าวว่า ทั้งหมดเมื่อไม่คัดค้านเรื่องราวก็ตกลงตามนี้ เสียงขาดคำขยับกายวูบร่างคล้ายควันจางเบาบางสายหนึ่งกลับพุ่งทวนธารน้ำตกที่สาดเทลงมาดุจทางช้างเผือกขึ้นไป ขณะที่ชายฉกรรจ์ชุดแดงถอนดาบขึ้นจากพื้นสตรีชุดลายนั้นก็จากไปจนไร้ร่องรอย น่าสนใจ น่าสนใจนัก ชายชุดแดงตะเบงเสียงหัวร่อร่ำร้องด้วยเสียงอันดังก้าวยาวๆกับเส้นทางเมื่อขามา คนชุดขาวใช้สายตาส่งชายฉกรรจ์ชุดแดงจนลับตาพลันพลิกข้อมือถอนฝักกระบี่ขึ้นจากก้อนหิน จากนั้นขยับกายพลิ้วข้ามชลธารเชี่ยวกรากโฉบเข้าสู่ส่วนลึกของป่าปังแดง หินใหญ่ก้อนนั้นพลันแตกแยกเป็นเสี่ยงๆกระจัดกระจายไปตามกระแสน้ำเชี่ยวกรากก่อกวนเป็นสะเก็ดน้ำกระเซ็นซ่าน เมื่อสะเก็ดน้ำสูญสลายทุกสรรพสิ่งก็คืนสู่สภาพเดิม แต่ลมประจิม กระโชกแรงกว่าเดิม